สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่ที่ จอนนี่ครับ ทุ่งนาจอนนี่มือปราบ งานอิสวะ พักครับ ระหว่างทางผ่านนะ โอ้ลงรถก่อนครับ โอ้มาแล้วครับ ต้องใส่แมสนิดหนึ่งครับ กินยังครับ ชมด้านในครับ กินยังครับ โอ้สวยมากครับวิวตรงนี้ กินยัง
อืมหากระโดดก่อนกู
ฮะ
ย่างก่อน
มา โอ้ ทางผ่าน แวะกินกาแฟสักนิดหนึ่ง <laughs> ไปครับ ป๊อด คนเยอะเหมือนกันที่นี่ มาได้ถ่ายรถเกี่ยวครับ โอ้อร่อยดีครับอร่อยดี อืม
เรียก
ยัง ถ่ายรูป แซ่บอยู่วะ
แม่ผมไหม นายคุยสั่งนายคุยสั่งหวานเนาะ
โอ้
เออจะฉีดจะฉีดนะ
โอ้ โคตรขมเลยครับ
ไม่ไม่
โอ
กูไม่เคย้กินอเมริกาโน่สั่งกูเลยสั่ง
ยับเลยครับ กินมึงกินยังไง
อเมริกาโน่
โอ้อเมริกาโน่ หวานน้อยโอ้ ว่าอันนี้มันหวานน้อยขมครับออกไปทางขมมากกว่า ผมนี่เหมือนดูดวุ้นไงไม่รู้ <laughs> เหมือนกู <laughs> ดูดวุ้นเนี่ย
เร็วเข้ามา
มันเป็นแบบ ยังไงเนี่ย เอาแวะข้างทางครับ อาจจะมืดหน่อยครับ
ไม่เจอกูเลยกู
โอ้บรรยากาศดีมากครับ ต้องถ่ายรูปก็มีเยอะนะ เต็มเลย เราถ่ายคลิปเพิ่งเสร็จครับ นะครับ กำลังกลับ น้องไม่ใช่มาตอนไหน หารถสี่โมงคุณ
แม่นมั้ง
ตัวสีหอดบานนี่
มันมีแต่มันโคกกับ
โควิดเขาเป็นหลอบด้วยบัด
เออเจ็บตัวเนาะ
โอ้ใช่ไหมครับ ที่มาเห็นหรอ อืม เอส เสีย ไปแล้วก็ขับรถมา คอยอยู่กับเราไป <laughs> แต่งตัวห่างๆไปเกือกต้มเล็กน้อย ไอ้ครับผมบ่มีทางไปแล้วครับ
โอ้แมงคมอีหลีบ่
กินมันมีเบิดว่าข้าโกโก้โกเลี้ยงอีหรอ จะละ หกสิบห้านี่ เฮ้ยห้าสิบห้าครับ ถ้าร้อน ร้อนสี่สิบสี่สิบห้าครับ
เดี๋ยวถ้าดูนะ
กำลังกลับครับ <laughs> ไปไปเดินเดินครับกลับครับ อู้ย้อนแสง อู้ ทุ่งนากำลังเขียวนี่
ครับตอนนี้ก็กลับแล้วครับ
ไปครับกลับรถก่อน
อู้ไหว้พระก่อนกลับ เดินทางปลอดภัยครับ ไป จอนนี่ครับ อยู่ที่ทุ่งนาจอนนี่มือปราบครับเดินทางกลับแล้วกาแฟอร่อยมากนะครับมาชิมได้ ขมปีเลยอะ <laughs> ต้องสั่งแบบหวานนะครับถึงจะได้กินอร่อย ถ้าสั่งหวานน้อยออกพุ่นเลย ออกกว่า ไปแล้วครับโอ้โห ไปวาง รถแห่เราก็อยู่ที่ต้นนี่ นี่เห็นนี่ ใครแวะก็มาได้ครับ เส้นเส้นไปผาแต้มนะครับเส้นนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ